สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าครัวแมวเป้าจ้า พบกันอีกแล้วมื้อนี้
อุ้ย
มากินข้าวกับ ลาบหมู
ปะทะ
น้ำตกหมู มาจ้าแซ่บๆนำกัน ตับจ้ะ
หมูจ้ะ
ลูกโดด
พูดผิด หมู พูดผิดหมายถึง
พูดอะไรพี่อะ
คิดว่าตับเนี่ยชิ้นมันมาเหมือน <coughs> มาจ้า อันนี้อะไรอ่ะ น้ำตก
ขออนุญาตพี่บอก
ข้าวสวยสักหน่อย น้ำตกปะทะ ลาบหมู ค่ะ
ลูกโดด
แอบมีหมูย่างมาด้วย ร้อน เข้ากันปิ๊ดกิน เอามา ย่างไปก่อนนะ ลาบจ้า คำใหญ่ๆ แบบโหระพา หอม อร่อย เวลากินข้าวเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดเลยนะ ก็คือของอร่อย เหมือนบ้านหมูปิ้งกลาง อุ่นหนึ่งแก๊สบ่อย ไปซื้อไอเนี่ย น้องบอกว่า พี่ หนูมีน้ำอะไรมา ซุปหน่อไม้ด้วยนะ
อืม
เออเขาบอกหนูมีซุปหน่อไม้ด้วยนะเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันนะคะ ลูกศิษย์ไม่มีเหรอ
หืม
ลูกศิษย์ไม่มีเหรอ
มีแต่ซื้อมากินอยู่
ฮะ อ้าว พี่มีหนูมีซุปหน่อไม้ด้วยนะ ข้าวหน่อยสิ ยังไม่รู้รสชาติเลย
หลับใจหนัง
ข้าวที่ใส่พวกหนังพวกตับเนี่ยมันอร่อยนะ อะไรกันเราพอบิ๊กเบิ้ม
อืม
อร่อย อร่อยจัง อืม จ้า อืม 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 เธอเชื่อมาเวลาคนซื้อกับข้าวตอนหิวๆเนี่ยมันซื้ออย่างจริงๆนะ หมูปิ้งก็ซื้อ รู้ไหมว่าเราซื้ออะไรมาอย่าง
เดี๋ยว
เออ กูกินไม่อิ่มหรือไงวะ แต่ว่าเรากินอิ่มไหม
ลูกสาวเธอมันได้อะไรไปด้วย
เออ เออ เออไง มันแดดกัน
คืออะไรอ่ะ
ไอ้แปรงไงไอ้แปรงอันนั้นน่ะไอ้ที่ขัดฟันอ่ะ คือมาเราหาตั้งนานหาไม่เจอ ลูกสาวเราเอามาค่ะ ตาเลิกไข่แล้วลูกรวดอ่ะ ยังไม่รู้รสเลย หน่อยเจ๊ งงเหมือนกันเมื่อจะรู้รส อืม เยอะ อืม อืม
อืม
แซ่บปะ อืม อืม มันหยด มันหยดมันย้อยมันหยาดมันเยิ้ม ทำเหมือนเกาหลี หมูปิ้ง อืม อืม กับ หมูหวานหวาน อืม อืม นะ อืม
ลาท่านผู้ชมก่อน
บ๊ายบายจ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีครับ